สวัสดีครับผมเอ็ม Sanchai ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ DIY หน้ากากเชื่อมติดหลอดไฟ LED ซึ่งหน้ากากที่ผมถืออยู่นะครับเป็นหน้ากากเดิมที่ผมได้ใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ใช้งานมาจนเสื่อมสภาพไปแล้ว ซึ่งหน้ากากนี้ผมได้ทำการติดหลอดไฟ LED ไปด้านหน้า ซึ่งผมใช้ในงานเชื่อมเวลากลางคืน ในเวลาที่แสงน้อยนะครับผมก็จะทำการเปิดหลอดไฟ LED ที่อยู่หน้ากากตัวนี้ เพื่อทำให้ผมสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นชิ้นงานได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเชื่อมตอนกลางวันนะครับ เราก็จะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องติดหลอดไฟ LED แบบนี้ แต่ถ้าเชื่อมตอนกลางคืนนะฮะแสงสว่างที่เราจะหาได้หรือนำมาส่องสว่างได้นั่นคือโคมไฟไฟสปอตไลท์นะครับ เพื่อมาส่องสว่างเวลาเราทำงานเวลากลางคืน แต่เวลาเราเคลื่อนที่ย้ายที่ในการเชื่อมนะฮะเราก็ต้องย้ายหลอดไฟหรือโคมไฟไปด้วย ผมก็เลยนะครับทำการติดหลอดไฟ LED เข้าไปที่หน้ากากเชื่อม ถึงเราไม่เปิดไฟสปอตไลท์หรือโคมไฟนะฮะไฟส่องสว่างที่อยู่หน้ากากเชื่อมก็ส่องสว่างมากพอทำให้เราเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมาเพื่อมาประกอบหรือ DIY ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีขายทั่วไปในท้องตลาด ก็มาดูว่าอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาประกอบเป็นหน้ากากติดไฟ LED มีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับที่ผมสั่งซื้อมาก็เป็นหน้ากากเชื่อมตัวใหม่ยี่ห้อตามนี้ครับ ไม่ได้เน้นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับ เห็นตัวไหนใช้ได้ดี ราคาถูกก็สั่งซื้อมาใช้งาน ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเดิมนะครับเนี่ยผมติดหลอดไฟ LED ตรงนี้ส่องสว่างตอนกลางคืน ตัวนี้เขาจะมีจุดที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ ใส่แบตเตอรี่แต่ผม DIY ใส่ถ่าน 3A นะครับ 2 ก้อน เพราะว่าแบตเตอรี่หมดเร็วมาก เพราะว่าใช้งานบ่อยนะครับ ตัวนี้ก็หมดสภาพไปแล้ว ต่อมานะครับก็จะเป็น LED COB นะครับ ก็จะเป็นไฟส่องสว่าง ผมก็เคยซื้อมาใช้งานนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะ DIY นะครับ ประกอบเข้ากับหน้ากากเชื่อมได้ดี ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จ ใช้พอชาร์จเป็นสายไมโคร USB ตัวนี้นะฮะเขาก็แถมให้ด้วย การเปิดใช้งานก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็จะมีแบบที่ 1 นั่นก็คือเปิดสว่างเต็มที่แบบนี้นะครับ เปิดสว่างเต็ม 100% กดอีกหนึ่งครั้ง รูปแบบที่ 2 สว่าง 50% แล้วก็รูปแบบที่ 3 เป็นรูปแบบกระพริบ กดครั้งที่ 4 ก็จะดับ นี่ก็คือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีเลเวลบอกระดับของแบตเตอรี่ เวลาชาร์จใช้สายชาร์จที่แถมมาด้วย ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ USB พอร์ตชาร์จจะอยู่ตรงนี้ครับ เปิด ฝาชาร์จออกมา แล้วก็เชื่อมต่อชาร์จกับแรงดันไฟ 5 โวลต์ หัวชาร์จโทรศัพท์ power bank นะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อชาร์จ LED COB ตัวนี้ได้ ซึ่งผมจะนำมาติดเข้าด้านหน้าของหมวกเชื่อมแบบนี้ครับ ตัวสายรัดนะครับไม่ได้ใช้งาน ผมก็จะถอดออกแบบนี้ ซึ่งผมจะติดกาว2หน้าตัวนี้นะฮะเป็นกาว2หน้า 3M เข้ามุมนี้ครับ ทั้ง2มุม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งชุด LED นะครับหรือไฟส่องสว่างเข้ากับหน้ากากเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งการติดตั้งนะครับติดตั้งง่ายมากนะครับ ผมก็ใช้เพียงแค่กาว2หน้านะครับในการติดหลอด LED เข้าไปที่หน้ากากเชื่อมนะครับ ก็ทำให้หลอด LED นะครับติดกับหน้ากากเชื่อมได้แน่นนะครับ ถ้าใครไม่ไว้ใจก็ใช้สกรูก็ได้นะครับ ก็จะดีมากกว่ากาวนะครับ ต่อไปก็ไปดูการใช้งานตอนกลางคืนนะครับว่าหมวกเชื่อมที่ติดตั้งหลอดไฟ LED ส่องสว่างเข้าไปแล้วนะฮะจะส่องสว่างตอนกลางคืน และเห็นชิ้นงานเวลาเชื่อมได้ดีหรือไม่ไปดูกันครับ การเปิดนะฮะก็สวิตช์ก็อยู่ด้านบนสีแดงตัวนี้กด1ครั้ง และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับ หน้ากากเชื่อมติดหลอด LED ส่องสว่างเวลาเชื่อม ตอนนี้นะครับผมก็ทดลองเชื่อมไฟส่องสว่างนั่นก็คือมาจากไฟสปอตไลท์เราก็จะเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน ปัญหาในเรื่องแสงสว่างก็จะไม่เกิดขึ้นนะฮะถ้าเรามีสปอตไลท์ส่องสว่างชิ้นงานแบบนี้ แต่แน่นอนว่างานที่เราเชื่อมบางครั้งไม่ได้อยู่กับที่ต้องย้ายที่ไปเรื่อยนะฮะเช่นเชื่อมโครงสร้างบนหลังคาประมาณนั้นนะครับ ผมจะลองปิดไฟนะครับ แล้วก็เชื่อมดูนี่ก็คือการเชื่อมในพื้นที่ที่แสงน้อยหรือแสงไม่มากพอ แต่แน่นอนว่าถ้าเราเชื่อมแบบต่อเนื่องเราก็จะได้แสงสว่างจากการเชื่อมทำให้เราเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน ผมจะลองเปิดไฟ LED ที่ติดตั้งเข้าไปบนหน้ากากเชื่อมครับ แสงสว่างก็สว่างได้มากพอแล้วก็เห็นชิ้นงานได้ชัดเจน และนี่จะเป็นระดับไฟสว่างเต็มที่นะครับ 100% แล้วก็ 50% แล้วก็ไฟกระพริบ นี่คือแสงสว่างเต็มที่นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟที่ติดตั้งเข้าไปส่องสว่างให้เราเห็นชิ้นงานเวลาเชื่อมได้ชัดเจน เราสามารถเชื่อมแล้วก็เชื่อมต่อจุดเดิมที่เราเชื่อมไว้ได้ เพราะว่าเราเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน ผมจะลองปิดไฟดูครับ มุมมองผ่านหน้ากากเชื่อมนะครับ ตอนนี้คือปิดไฟทั้งหมด นี่คือเราจะเจอเวลาเราไปเชื่อมในสถานที่ที่แสงน้อยแล้วก็แสงไม่มากพอ แน่นอนว่าถ้าเราเชื่อมต่อเนื่องจะไม่เกิดปัญหา เพราะว่าแสงสว่างจากการเชื่อมก็จะทำให้เราเห็นชิ้นงานได้ชัดเจน แต่เวลาเราหยุดเชื่อมนะครับ แสงสว่างที่เกิดขึ้นก็จะหายไป เราจะเชื่อมต่อจากจุดเดิมจะเชื่อมได้ลำบาก แต่ถ้าเรามีแสงสว่างส่องตลอดเวลา เราก็จะเห็นจุดเดิมได้ชัดเจน แล้วก็เชื่อมต่อจากจุดเดิมได้ง่ายขึ้นและนี่นะฮะก็เป็นข้อดีนะครับที่หน้ากากเชื่อมมีไฟส่องสว่าง ถ้าเราทำงานในงานเชื่อมโครงสร้างต่างๆ ที่ต้องเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ผมว่าการติดไฟส่องสว่างไว้ที่หน้ากากเชื่อมน่าจะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างดีครับ แต่แน่นอนว่าหน้ากากเชื่อมตัวนี้นะครับ เวลาติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเข้าไปก็ทำให้มีน้ำหนักบนหน้ากากเชื่อมมากขึ้น แล้วก็ทำให้เวลาเราล็อกต้องล็อกแน่นๆมากกว่าเดิม
และนั่นนะครับก็เป็นการใช้งานหมวกเชื่อมติดหลอดไฟ LED ส่องสว่างนะครับ ก็ทำให้เวลาเชื่อมนะครับทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เห็นชิ้นงานได้ชัดเจนขึ้น ถ้าใครดูแล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมวกเชื่อมหรือหลอดไฟ LED COB ตัวนี้ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ